นี่โดนครับผม ปลาอะไรไปลุ้นกันครับ
โอ้
อุ้ย
ปลาแขยงคง
ปลาแขยง
ดูตัว
ดูตัวครับผม
ปลาแขยงน้อย
นี่ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม วันนี้ปักเบ็ดครับผม เบ็ด 20 หลัง นี่ครับหมายแม่น้ำน่านเอ่อท่วมขึ้นมาอย่างนี้ครับผม ไปครับ หาปักเบ็ดก่อนเดี๋ยวจะมืดครับผม ไหน โอ้ปลากดครับผม นี่นะปลากด ปลากดหางแดง แต้มแรกครับผมของน้องดีม ของผมเหยื่อหายไปแล้วครับผม เดี๋ยวต้องเติมเหยื่อก่อนนะครับ ปักลงเมื่อกี้เนี่ยครับผม โดนมาแล้วเนี่ยครับผมเนี่ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ปลากดครับผม ปักข้างบ้านเลย ปักไว้เหมือนเดิมครับผม ผมปักเมื่อกี้เติมเหยื่อไปเมื่อกี้นี่กินแล้วครับผม ดูอีกหลังครับผม
เหยื่ออยู่ไหนครับ
นี่อยู่นี่นี่
เดี๋ยวมาตรงคัน
หือ ดูหลังนี้ครับผม น่าจะเหมือนเดิม ดูน้ำท่วม โอ้ย เกลี้ยงครับผม เติมเหยื่อ ยังไง หือ ขวดจะได้พามา ใช่ไหม
สะบัดหลุดเนี่ย
ฮะ
สะบัดหลุด
เดี๋ยว
สายนี่เนี่ย
เอาขวดนี้ดิ ไส้เดือนยังอยู่เหรอ อีกหลังไปดูดิ เช็คดูเหยื่อดิ
ดูเหยื่อเลย
ใส่เลาะบ้านเนี่ยแหละครับผม ได้ไปสองแต้มแล้ว เป็นปลากด
เอานั่นก่อน เขียวก่อน
ไปครับ
พี่รู้เรื่องเขียวไหม
ดูหลังนี้ครับผม กบครับผม กบตัวเบ้อเร่อเลย เหมือนเดิม กบดีม กบ ผ่านมาห้าหกหลังแล้วครับผม ฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง
เดิมเข้ายากกว่าดูแล้ว
นี่เหมือนข้างบ้านเนอะ <laughs> เออ ยังเหมือนเดิมอยู่เลยวะ ปลาไม่ค่อยเข้าหรือเปล่ามาทางนี้ เออ ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ ตัวนี้พี่กดจมไว้ ยังเหมือนเดิม หลังเบ็ดกบยังติดเลย มาดูตรงนี้ ตรงนี้ลงเบ็ด ก็ยังไม่มีมากินครับกบ ไม่มีอะไรเลยดิน
เขียวยาว
หมด นะ ดูน้องดีมหลังนี้ครับผม ไปกดคังขึ้นหรือเปล่า
มีโอกาสนะ อยู่เดิม
เดิม ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับผม ไม่รู้จะได้ถ่ายทำให้ดูหรือเปล่า รอบนี้ รอบแรกของการยามเบ็ดเหยื่อไส้เดือนครับผม โอ้โห ของพี่มีดึงนะนี่ หลุดไปซะมั่ง ดูหญ้าเต็มเลยนี่ หลุดเลย ดึงหญ้า หญ้าเต็มเลย หญ้าเต็มหลังคันเลยนะ โดนหลังนู้นครับผม ตัวใหญ่เปล่า ปลาอะไร
อย่าบอกใครนะเรื่องนี้
ปลาอะไร ปลาฉลาด โอ้โห
อย่าบอกใครนะ มันวิ่งชนเฉยๆ
เกี่ยวท้องไง ปลาฉลาดครับผม บอกติดท้อง ติดหลัง ติดหลังหรือติดท้อง ติดท้อง
ติดท้องครับ
ฝนลงเม็ดซะแล้วครับผม อีกหลังครับผม ฝนตกละ ป่ากล้วยมันมีอะไร มันมีปลากัด เนี่ย หลังเนี่ย หลังเนี่ยดึงน่ะ เนี่ย ข้างหน้ามึงเห็นน่ะ
มันติดเมื่อกี้
ติดนานแล้วแหละ
ดูนะครับ ปลาอะไร
ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย
ปลาช่อนน้อย
เล็กกว่าไส้เดือนอีก ดูตัวปลา เอาไหมเนี่ย ดูหมายเด็ดป่ากล้วย
กล้วยมีลุ้น
โอ้เหมือนเดิม ผมยังเหมือนเดิม ยืนเหมือนเดิม แล้วเวลาตรงไหนอีกหลัง
ก็มีข้างหลัง มีหลังนึง
ตรงนู้นเหรอ
นี่ตรงนี้
ตรงนู้นเหรอ
ตรงนี้
ฮะ
มีแค่สองอัน
อ๋อ เสียงอะไรดังตุ๊บตุ๊บเหรอ สรุปผลงานข้างบน ได้ปลาฉลาดตัว
ฉลาดจริงว่ะงูเนี่ย
ปลางูติดท้องครับผม แล้วก็ปลาช่อนน้อยมาตัว ปล่อยไปแล้วครับผม ปลากดปลาเก็ดไม่มีเลยครับผม มาลุ้นฝั่งนี้ครับผม
ฝั่งแรกนะครับ
ไหนดิมหลังแรกว่าไงฝั่งนี้ เออ คันตั้งดีเลย ดูไส้เดือนดิ ปลากดไม่ขึ้นเลยครับผม เนาะ ถ้าไม่กินพรุ่งนี้ก็น่าจะหยุดลงครับ ดูของใครก่อน
พาไป น้ำแย่ เอากระทิ้งเลย
หืม
นี่แล้วก็อันยากนี่
ปลากระทิงเนี่ย
สายกึกกึก
น้ำ
อ้าว ตาย
บอกว่าน้ำ เกี่ยวเหยื่อเลย และนี่ก็น่าจะเหมือนเดิม ไม่มีปลา ตรงนี้ก็นิ่ง หลังนี้ก็นิ่ง
หลังนี้โดนครับผม ปลาอะไรไปลุ้นกันครับ
โอ้
อุ้ย
ปลาแขยงคง
ปลาแขยง
ดูตัว
ดูตัวครับผม
ปลาแขยงน้อย
นี่ครับ
อยู่ช่วงเช้าครับผม ปลาดุกหนึ่งตัว ปลาฉลาดหนึ่งตัว ของนักดีมครับผม เบ็ด 25 หลัง 27 หลังครับผม ส่วนของผม <laughs> ดูครับ ตัวปลา ปลากดหนึ่งตัว ปลาช่อนหนึ่งตัว ผลงานเช้านี้ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ